Tu t'appelles comment?
สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพามาดูเครื่องอัดใยนุ่นนะครับ หรือบางคนก็เรียกว่าเครื่องอัดใย เครื่องอัดใยสังเคราะห์บ้างนะครับ ก็มีไว้เพื่ออะไรนะครับ ก็เพื่ออัดใยลงไปในหมอนนะครับ หรือว่าตุ๊กตานะครับ หรือว่าจะเป็นหมอนรองคออะไรต่างๆนานาที่ยัดใยลงไปนะครับ ก็เครื่องนี้นะครับสามารถใช้ได้ตั้งแต่ใยนุ่นนะครับ ที่เป็นใยธรรมชาตินะครับ ใยสังเคราะห์ใยโพลีเอสเตอร์นะครับ หรือว่าจะเป็นพวกเม็ด bead ที่ใส่ในหมอนก็ตามนะครับ ก็สามารถใช้ได้นะครับ ข้อดีก็คือถ้าเราใช้เครื่องอัดแรงดันสูงแบบนี้นะครับ ก็จะทำให้การยัดหมอนหรือการยัด ใยในตุ๊กตาต่างๆเนี่ยทำได้รวดเร็วกว่าการยัดด้วยมือนะครับ และก็ทำให้จำนวนปริมาณต่อชิ้นต่อวันเนี่ยมันทำได้เยอะมากนะครับ เรามาดูตัวเครื่องกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตัวเครื่องนะครับก็จะประกอบด้วยนะครับมอเตอร์ปั่นใยนะครับ ซึ่งเวลาทำงานเนี่ยก็จะปั่นใยอยู่ตลอดเวลานะครับ และก็ทำให้ใยไม่ติดกันนะครับ แล้วก็อัดเข้าไปในหมอนได้อย่างสะดวกนะครับ มีช่องทำให้เวลาใยนะครับ หรือวัสดุ ที่เราใช้เนี่ยหมดเราก็จะได้เติมได้ง่ายนะครับ แล้วก็เวลาเกิดปัญหาอะไรก็แก้ไขได้ทันท่วงทีนะครับ เครื่องของ INKSPA นะครับ ก็มีกันตั้งแต่ระบบ หนึ่ง หัวฉีดและ สอง หัวฉีดนะครับ อันนี้เครื่องตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น สอง หัวฉีดนะครับ ตัวเครื่องนะครับยังมีมอเตอร์ที่ไว้สำหรับนำใยใส่เข้าไปในถังนะครับ เพราะว่าตัวใยเองเนี่ยครับถ้าเป็นมอเตอร์ดูดที่ใส่ใยเข้าไปเนี่ยก็จะทำงานสะดวกและก็ง่ายนะครับ ถ้าเป็นรุ่นที่ไม่มีมอเตอร์ในการดูดใยเข้าไปแบบนี้นะครับ ก็วิธีการเติมเนี่ยก็จะเป็นการเทจากด้านบนใส่ลงไปนะครับ ซึ่งก็จะทำให้ยุ่งยากนะครับ เพราะส่วนหนึ่งเนี่ย ใยเนี่ยนะครับมันมีไฟฟ้าสถิตเป็นขั้วบวกขั้วลบนะครับ ซึ่งใยกับใยเนี่ยมันจะเป็นขั้วเดียวกัน แล้วมันจะผลักกันทำให้การเทลงไปเนี่ยมันเทไม่ค่อยเข้านะครับ ยิ่งการปั่นมอเตอร์ในถังนะครับ มันทำให้เกิดประจุไฟฟ้ามากขึ้น แล้วก็จะเกิดการฟุ้งกระจายนะครับทำให้เกิดความล่าช้าในการทำงาน หัวเข็มนะครับก็มีตั้งแต่หัวเล็กจนไปถึงหัวใหญ่นะครับ ซึ่งก็จะมีหัวหรือตัวเข็มอัดมาให้นะครับ ห้า ขนาดนะครับ ซึ่งหัวใหญ่เนี่ยก็จะเหมาะกับหมอนใบใหญ่นะครับ หัวตัวเล็กนะครับ ก็จะเหมาะกับตุ๊กตาตัวเล็กๆ หรือหมอนชิ้นเล็กๆนะครับ ก็สะดวกดีครับผม การทำงานแบบหนึ่งหัวและสองหัวนะครับ ก็สามารถทำได้ตั้งแต่หนึ่งคนและสองคนนะครับทำได้ทั้งแบบท่ายืนนะครับ หรือแบบท่านั่งก็สะดวกนะครับทำให้ทำงานต่อเนื่องเป็นเวลานานไม่เกิดการเมื่อยล้านะครับ ตัวเครื่องนะครับยังมีตัวเกจวัดแรงดันลมนะครับ และสามารถปรับแรงดันลม ค่าความแรงหรือเบาตามที่เราต้องการได้อีกด้วย ทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นเครื่องอัดใยจาก INKSPA นะครับ ซึ่งเรานำเสนอนะครับ ลูกค้าท่านใดที่ทำเกี่ยวกับหมอนนะครับ ตุ๊กตา หมอนรองคอต่างๆนะครับ ผมก็ยินดีนำเสนอรุ่นนี้เลยนะครับ ซึ่งทำงานง่ายสามารถใช้กับใยต่างๆ ได้หลากหลายมากมาย ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามคลิปของเรานะครับ เราและทีมงานจะนำเสนอเนื้อหาที่ดีๆต่อไปนะครับ ฝากทุกท่านกดติดตามและกด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ